บัติเหตุฟืนไฟกันบ้าง
อื ม
ไม่น่าจะเกิดก็เกิดค่ะ มีสาวท่านหนึ่งก็อยู่ในบ้านอยู่ในคอนโดปกตินั่นแหละ
เออ
แล้วก็เสียบปลั๊กไฟเพื่อที่จะชาร์จโน้ตบุ๊ก
อืม ครับ
แต่มันช็อตยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
เออ
ช็อตจากสายเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กลามไปถึงคอมแอร์ไฟไหม้เลยค่ะนี่นะคะ
อ้าว
คือที่เกิดเหตุเป็นคอนโด แปด ชั้นค่ะ แต่บริเวณไฟไหม้นี่อยู่ชั้นห้า
อืม
ตำบลดอนหัวฬ่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แล้วคนที่ประสบเหตุคือนางสาวดานามสมมุติแล้วกัน วิ่งออกมาเนี่ยเนื้อตัวถลอกปอกเปิกไฟลวกตามร่างกายสำลักควันออกมาค่ะ
ครับ
ในมือถือแมวอยู่นะคะ ก็โดนไฟลวกทั้งคนทั้งแมวละค่ะ
เออ
หน่วยปฐมพยาบาลก็มานี่ไหมสภาพเนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอชาร์จโน้ตบุ๊กอยู่ดีๆนั่นแหละ
อื มครับ
แล้วไฟมัน spark ตรงปลั๊กโน้ตบุ๊กพอ spark ปุ๊บไฟมันวิ่งปุ๊บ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 เร็วมากเข้าไปสู่คอมแอร์แล้วปึ้งระเบิดไฟไหม้ออกมาเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่า
อา
มันเร็วถึงขนาดไฟลวกมือลวกไม้ลวกหน้าลวกตาหนีไม่ทันนะคะ
อ๋อครับ
คว้าได้แต่แมวก็เอาแมวออกมาค่ะ ความเสียหายครั้งนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสาเหตุอีกทีว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
อา
แต่คนที่ประสบเหตุเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อนะ
อื
อาจจะเกิดจากไฟช็อตไฟรั่วยังไง
มครับ
แต่สุดท้ายก็ปลอดภัยไม่สำลักควันเสียชีวิตได้ไหม
เออ เออ
แมวตกใจมากเลยอ่ะแล้วเธอเองเธอก็ตกใจไม่คิดเลยว่า
ครับอืมอา ครับ
นอนอยู่ดีๆ ไฟจะไหม้ไหม้ทั้งคอนโดเลยนะคะ
เออนะ ครับเป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะครับ ฟืนไฟ
ค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง